Hello student today นะคะ Teacher Well จะมาสอนวิชาสังคมศึกษานะคะ Social Study นะคะ สิ่งที่ Teacher จะสอนนี้มีอยู่ two topic นะคะสองหัวข้อ หัวข้อแรกเลยเกี่ยวกับพระรัตนตรัยค่ะ หัวข้อที่ 2 ก็คือโอวาท3ค่ะ student เรามาดูรายละเอียดกันนะคะ พระรัตนตรัย พระรัตนตรัยหรือพระไตรรัตน์หมายถึงแก้วสามประการ อันประเสริฐ ของพุทธศาสนิกชนที่เรียกว่ารัตนะซึ่งแปลว่าแก้วนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐ มีคุณค่าสูง และหาได้ยาก เทียบด้วยดวงแก้วมณีนะคะ พระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ค่ะ ซึ่งเรียกเต็มว่าพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ แล้วก็อะไรคะ สังฆรัตนะ ซึ่งได้แก่ พระพุทธคือ ท่านตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง แล้วสอนประชุมชนให้ประพฤติชอบด้วยกาย วาจา ใจ ตามพระธรรมวินัย ต่อไปพระธรรม คือพระธรรมวินัย อันเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สุดท้ายนะคะ พระสงฆ์คือหมู่ชนที่ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้ว ปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยค่ะ อันนี้คือเรื่องของพระรัตนตรัยนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับโอวาท3ค่ะ student เดี๋ยว teacher ขอเอาข้อมูลออกมาให้หมดก่อนนะคะ โอวาท3คือหลักธรรมเรื่องโอวาทปาติโมกข์ เป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสครั้งแรก แก่พระสงฆ์ 1,250 รูปค่ะ ในวันมาฆบูชา มี3ประการคือ 1. การไม่ทำความชั่วนะคะ หมายถึงการละเว้นการทำสิ่งที่ไม่ดีทางกาย ทางวาจาและทางใจ ซึ่งหลักธรรมที่สนับสนุนการไม่ทำความชั่วได้แก่ เบญจศีล หมายถึงข้อละเว้น5ประการดังนี้นะคะ 1. ไม่ฆ่าสัตว์เบียดเบียน หรือรังแกสัตว์ 2. ไม่ลักขโมยหรือหยิบฉวย สิ่งที่เจ้าของไม่ได้ให้มาเป็นของตน 3. ไม่ประพฤติผิดในกามหรือละเมิดสิทธิของผู้อื่น ข้อ 4 ไม่พูดเท็จหรือโกหก ข้อ 5 ไม่ดื่มสุราและของมึนเมา รวมทั้งสิ่งเสพติดชนิดต่างๆนะคะ อันนี้คือเบญจศีลนะคะ มี 5 ข้อ ส่วนข้อต่อไปข้อ 2 นี้คือ โอวาท 3 ข้อที่ 2 การทำความดี การทำความดีหมายถึงอะไรคะ student การทำความดีก็หมายถึง การประพฤติตน ปฏิบัติตนในทางที่ดีทั้งกายวาจาและก็ใจ ซึ่งหลักธรรมที่สนับสนุนการทำความดีก็ได้แก่ เบญจธรรมค่ะ เบญจธรรมหมายถึงข้อที่ควรปฏิบัติ 5 ประการดังนี้ ข้อ 1 มีความเมตตากรุณาช่วยเหลือคนและสัตว์นะคะ student ข้อ 2 ประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่ผิดกฎหมาย ข้อ 3 รู้จักสำรวม ยับยั้งชั่งใจ พอใจในคู่ครองของตน ข้อ 4 มีความซื่อสัตย์ซื่อตรง พูดจริงทำจริง ข้อ 5 มีสติสัมปชัญญะ ไม่ประมาทนะคะ อันนี้คือข้อที่ควรปฏิบัติ 5 ประการของเบญจศีล ต่อไปข้อ 3 ของโอวาท 3 นะคะ ก็คือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส หมายถึงการทำจิตใจของตนให้สะอาดสงบและสว่างนะคะ ที่ teacher กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโอวาท 3 และก็พระรัตนตรัยค่ะ student คงได้รับความรู้บ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ student ถ้า student ยังมีข้อสงสัยอะไรให้ student นะคะ กลับย้อนไปดูคลิปได้หลายรอบนะคะ student สามารถดูคลิปได้หลายๆรอบนะคะ ซึ่ง teacher ทำไว้ให้ student ดูเพื่อเอาความรู้นี้ไปตอบคำถามในใบงานที่ teacher ได้ทำไว้ให้ student นะคะ ถ้าสงสัยหรือไม่เข้าใจอะไร เบื้องต้นถามแม่ ถามพ่อหรือ father mother นะคะลูก ให้ช่วยอ่านช่วยทำได้นะคะ ส่วนต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็น Sing a Song ซึ่ง student จะได้ดูรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ฝึกร้องไปด้วยก็ได้นะคะ teacher นำมาฝากเป็นเพลงภาษาอังกฤษนะคะ I can นะคะ ฉันสามารถทำได้ใช่ไหมหลังจากที่จบเพลงนี้แล้ว teacher ก็ขอจบการสอนคลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายนะคะ student สวัสดีค่ะ
I can see.
ฉันมองเห็น
I can eat.
ฉันกินได้
I can drink. ฉันสามารถดื่มได้ I can hear.
ฉันได้ยิน
I can smell.
ดมกลิ่นได้
ไม่ว่าอะไรทำได้ทุกอย่าง I can sit.
นั่งลงได้
I can walk.
ฉันเดินได้
I can run. ฉันวิ่งได้รวดเร็ว I can stand.
ฉันยืนได้
I can jump.
กระโดดได้ด้วย
ไม่ว่าอะไรทำได้ทุกอย่าง I can see.
ฉันมองเห็น
I can eat.
ฉันกินได้
I can drink. ฉันสามารถดื่มได้ I can hear.
ฉันได้ยิน
I can smell.
ดมกลิ่นได้
ไม่ว่าอะไรทำได้ทุกอย่าง I can sit.
นั่งลงได้
I can walk.
ฉันเดินได้
I can run. ฉันวิ่งได้รวดเร็ว I can stand.
ฉันยืนได้
I can jump.
กระโดดได้ด้วย
ไม่ว่าอะไรทำได้ทุกอย่าง